ข้านั้นรู้สึกคุ้นเคยกับท่านผู้อาวุโสท่านนี้ แต่ว่าจำไม่ได้ ข้ารู้สึกจำเขาไม่ได้ ทำไมกันนะ แต่ว่าเขาคงจะเป็นท่านผู้สูงส่งเหมือนกัน เพราะว่าคนเหล่านี้ทั้งหมดให้ความเคารพแก่เขา เออเออท่านผู้อาวุโส แปลกมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไม่สนใจข้า เอ๊ะ ทุกคนดูนู่นสิ มีคนกำลังใกล้เข้ามาด้วยล่ะ หมิงซื่ออิน นั่นมันหมิงซื่ออิน ไอ้เจ้านั่นมันกำลังมุ่งหน้ามาที่แท่นบูชาหยกเขียว หืมใช่แล้วใช่แล้ว นั่นไง นั่นไง จะต้องเป็นหมิงซื่ออินแน่ๆ ศิษย์คนที่สี่ของศาลาจินถิงซาน หมิงซื่ออิน มันอยู่ที่นี่แล้ว ในเมื่อที่แห่งนี้นั้นไม่มีเจ้าสำนักและผู้อาวุโสคนอื่นๆ ดูเหมือนว่าจะมีข้าเพียงแค่คนเดียวที่จะสามารถต่อกรกับเจ้าหมิงซื่ออินได้ ก่อนหน้านี้ตัวข้าก็เคยเอาชนะหมิงซื่ออินมาแล้ว นี่เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ทั่วโลกได้เห็นว่า ฝ่ายธรรมะสามารถเอาชนะฝ่ายอาธรรมได้ และพวกจากจินติงซานก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มีแค่หมิงซื่ออินคนเดียวอย่างนั้นเหรอ แล้วรุ่ยมู่เซิงล่ะ ตอนนี้เจ้านั่นอยู่ที่ไหนกัน ว้า สวรรค์ได้เข้าข้างข้าแล้ว วันนี้ข้าจะจับจองวายร้ายจากจินติงซานนี้ให้ได้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีใครกล้ามาดูถูกสำนักฝ่ายธรรมะของพวกเราได้อีกแล้ว ยาฮูท่านผู้อาวุโสจางอยู่ที่นี่แล้ว พวกเราจะต้องจับเจ้าจอมวายร้ายนั้นได้อย่างแน่นอน ท่านผู้อาวุโสจางสู้ๆ พวกเราจะเป็นกองเชียร์ให้อยู่ตรงนี้ สู้ๆนะขอรับ ท่านนักบวชอาวุโส ข้าขอฝากที่แห่งนี้ให้กับท่านช่วยดูแลด้วยก็แล้วกันนะ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ยกมือขึ้นมา แต่ไม่ได้ตอบกลับ ย่า เรื่องทุกอย่างคือโชคชะตา เอ๊ะ อะไรคือโชคชะตาเหรอเจ้าคะ โชคชะตาของจางหยวนฉานและก็ชะตาของหัวหูเต้านั่นยังไงล่ะ และแน่นอนว่านี่ก็เป็นโชคชะตาของศิษย์พี่สี่ของเจ้าด้วยเช่นกัน แล้วนี่ท่านอาจารย์อยู่ที่ไหนกัน ศิษย์พี่สามยังมาไม่ถึงอีกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ถ้าหากว่าศิษย์พี่สามไม่ต้องพาหอกราชันนั่นมาด้วย ตอนนี้ศิษย์พี่สามก็คงจะมาถึงเร็วกว่าข้าไปแล้ว <laughs> หมิงซื่ออิน เอ๋เสียงนี่ นั่นมัน ไอ้จางฉิวซูอย่างนั้นเหรอ บนยุทธภพแห่งนี้มีเส้นทางให้บินผ่านมากมาย แต่ว่าเจ้าเลือกเส้นทางนี้ เฮ้อ ถ้าอย่างนั้น ประตูนรกก็ได้เปิดรอเจ้าแล้ว ออกไปออกไป วันนี้ข้าไม่มีอารมณ์จะมาสู้กับเจ้า แล้วนี่เจ้าได้เห็นท่านอาจารย์ของข้าบ้างแล้วหรือยัง ฮะแค่ลูกไม้ตื้นๆเจ้าคิดว่าเจ้าจะใช้ชื่อของอาจารย์ของเจ้าข่มขู่ให้ข้าคนนี้กลัวได้อย่างนั้นหรือ วันนี้ข้าจะเป็นตัวแทนแห่งความยุติธรรม วันนี้ข้าจะกำจัดเจ้าเสีย นี่ช้าก่อน ข้าขอถามเจ้าจริงๆจังๆนะ เจ้าน่ะเห็นอาจารย์ของข้าบ้างหรือเปล่า น้อย อยากรู้คำตอบมากสินะ ข้าจะบอกให้ ถ้าข้าเห็นตาแก่นั่นละก็ป่านนี้ข้าก็คงจะจัดการมันไปแล้วล่ะ เออท่านผู้ชมทุกคนขอรับแอดว่าคนเขียนจะต้องเป็นอะไรกับนกที่มีหน้าตาคล้ายเป็ดแน่ๆหรือว่าเขาเป็นแฟนแมนยูกันวะ <laughs> ไอ้เจ้าบ้านี่ข้าบอกว่าวันนี้ข้าไม่มีอารมณ์ต่อสู้นี่แกประสาทไปแล้วหรือไงยังมาตามเต้ออยู่ได้ ไม่ต้องพูดมากเรื่องนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้า กี่ปีมาแล้วแหละที่พวกเราได้ประมือกันดูเหมือนว่าพลังของเจ้าจะอ่อนแอลงนั่นเนี่ย ไอ้ขี้แพ้อย่างเจ้ามาพูดอะไรแบบนี้ได้ยังไงกัน ตัวเจ้ามันก็เก่งแต่ใช้ปากเปลืองเท่านั้นแหละ ท่านผู้อาวุโสจางได้เริ่มโจมตีอย่างรวดเร็วดุจดังสายฟ้า ขณะนี้ทั้งสู้ต่างต่อสู้กันบนอากาศอย่างดุเดือดคลื่นพลังของทั้งสองฝ่ายได้ซัดเข้าใส่กัน แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามิงซูอินกำลังเสียเปรียบตอนนี้เขาได้ถอยกลับหลังเขาได้รวบรวมคลื่นพลังก่อนที่จะซัดฝ่ามือเข้าใส่ท่านผู้อาวุโส นักข่าวคนนี้คอไม่ดีเท่าไหร่นะขอรับไม่เหมือนคนแรกจี๊ดจ๊าดเหลือเกิน พลังฝ่ามือของท่านผู้อาวุโสนั้นช่างยอดเยี่ยมจริงๆข้ามั่นใจว่าไอ้เจ้าจอมวายร้ายนั่นจะต้องพ่ายแพ้ในไม่ช้านี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนี่เป็นเรื่องที่แปลกเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเจ้าจอมมารเฒ่าจีเทียนเต้านั่นเขาจงใจที่จะให้ลูกศิษย์ของเขามาพ่ายแพ้ในที่แห่งนี้ ข้าได้ข่าวมาว่าจอมมารเฒ่าต้องการที่จะปราบปรามลูกศิษย์ของเขาทั้งหมด หรือว่าเขาคิดจะทำแบบนั้นเพราะว่าท่านผู้อาวุโสจางนั้นเป็นผู้ที่มีพลังวรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจียเชียวนะ พวกเราดูนั่นสิการต่อสู้ในครั้งนี้ท่านผู้อาวุโสจางจะต้องชนะอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าท่านผู้อาวุโสจางจะยังไม่เอาจริงเลยด้วย พวกเรามาลุ้นต่อกันเถอะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้อาวุโสจางแต่ถึงยังไงพวกเราก็ยังมีท่านนักบวชผู้อาวุโสอยู่พวกเราไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว นี่ไอ้ตาแกข้าบอกว่าข้าไม่มีอารมณ์ต่อสู้ทำไมเจ้าถึงไม่สนใจคำพูดของข้าเลย อ่อนแอซะจริงๆ <laughs> ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าตาแก่นี่มันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีกนะเนี่ย ในตอนนี้ตัวข้านั้นก็อยู่ใกล้แท่นบูชาหยกเขียวมากเกินไป ถ้าหากพวกจางหยวนสารกับผู้อาวุโสคนอื่นๆปรากฏตัวล่ะก็ เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเป็นอย่างมาก <laughs> ตามที่ข้าคิดไว้ไม่มีผิด เจ้านี่มันยังอ่อนแอเช่นเดิมหมิงซื่ออินได้หันหลังกลับและก็รีบหนีไปอย่างรวดเร็ว ไอ้เจ้าบ้านี่ มันมีเป้าหมายอะไรกันแน่ ฮะ ไอ้แก แน่จริงก็ตามข้ามาสิ มาจับข้าให้ได้ถ้าเจ้ากล้าพอ ตอนนี้ศิษย์พี่สามของข้ากับท่านอาจารย์กำลังมาที่แห่งนี้แล้ว นี่แกคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ฮะ มันสายไปแล้วล่ะ ในที่สุด ตอนนี้ท่านผู้อาวุโสจางชิงซูก็ได้ปลดปล่อยร่างโรกูตรกายร้อยวิบัติออกมา พลังร่างโรกูตรกายร้อยวิบัติ ด้วยพลังของร่างโรกูตรกายที่เปิดใช้งานในตอนนี้ทำให้ท่านผู้อาวุโสสามารถเพิ่มความเร็วและการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ตัวเขาในตอนนี้ได้ปรากฏตัวอยู่ข้างๆกับมิงซื่ออิน เอาฝ่ามือของข้าไปกินซะ ฮะ ไอ้แก คิดว่าข้าจะกลัวเจ้าอย่างนั้นเหรอ ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ หมิงซื่ออินได้ใช้พลังของร่างโรกูตรกายแห่งร้อยวิบัติเช่นเดียวกัน และเพราะแบบนั้นหมิงซื่ออินจึงสามารถหลบการโจมตีที่รุนแรงนั้นได้ แต่ถึงแบบนั้น พลังของร่างโรกูตรกายร้อยวิบัติของท่านผู้อาวุโสจาง ก็มีดอกบัวพลีกลีบมาแล้วทั้งสองกลีบ ในขณะที่พลังของร่างโรกูตรกายของหมิงซื่ออินนั้นทั้งเล็กกว่าและไม่มีกลีบดอกบัวแม้แต่กลีบเดียว เมื่อพลังของร่างโรกูตรกายทั้งสองเข้าปะทะกัน มันก็เหมือนกับการต่อสู้ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ หมิงซื่ออินได้กระเด็นกระดอนลงพื้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พลังของร่างโรกูตรกายของท่านผู้อาวุโสจางนั้นมีถึงสองกลีบหมิงซื่ออินยังไม่มีเลยแม้แต่กลีบเดียว เขาแพ้แล้วล่ะ มันจะเอาอะไรไปชนะท่านผู้อาวุโส เอาน่าเจ้านั่นเป็นถึงลูกศิษย์ของจอมวายร้ายที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้เลยนะ อย่าไปดูถูกมันซะดีกว่า ก่อนหน้านี้เราก็ไม่มีทางคิดหรอก ว่าหมิงซื่ออินจะอยู่ในขั้นหยวนเสินเจียแบบนี้แล้ว รอดูไปก่อนก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าจอมวายร้ายหมิงซื่ออินนั้นจะโชคไม่ดีเอาซะเลย ท่านผู้อาวุโสจางนั้นอยู่ที่แห่งนี้ ส่วนเจ้านั่นก็บินมาหาด้วยตัวเองโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ ดูเหมือนว่าตอนนี้ชะตาชีวิตของเจ้าหมิงซื่ออิน จะถูกกำหนดโดยท่านผู้อาวุโสจางแล้วล่ะ ท่านอาจารย์ พวกเราจะไม่ช่วยศิษย์พี่สี่กันสักหน่อยเหรอเจ้าคะ หมิงซื่ออินนั้นมีพลังยุทธอยู่ในขั้นเสินถึงนานเกินไป ข้าไม่คิดว่าเจ้านั่นจะมีพรสวรรค์น้อยไปกว่ารุ่ยมือเซิงหรอกนะ ถ้าหากข้าลงไปช่วยจริงๆแล้วก็ ไอ้เจ้านั่นมันจะได้รับการฝึกฝนด้วยตัวเองในการต่อสู้ได้ยังไงกันล่ะ
ว้าว ท่านอาจารย์นี่ช่างฉลาดหลักแหลมมากจริงๆ ท่านอาจารย์คะ ข้าก็อยากที่จะต่อสู้กับเจ้าพวกนั้นเหมือนกันเจ้าค่ะ
กินเป็ดย่างนี่ซะ แค่ดูก็พอ ยังไม่ถึงเวลาของเจ้า
ศิษย์ทราบแล้วเจ้าค่ะ